สำหรับนะครับผู้หญิงที่เกิดวันศุกร์นะครับนะช่วงชีวิตที่เหมาะสมในเรื่องของการแต่งงานนะครับอ้าวตามตำราโบราณได้กล่าวอะไรไว้บ้างนะครับก็เอามาฟังกันเพลินๆนะเขาบอกว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งการครองเรือนนะและชีวิตคู่ของคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยนะครับนะหากต้องการให้ชีวิตคู่และชีวิตแห่งความรักของคุณเนี่ยเริ่มต้นนะช่วงอายุนะที่ดวงของคุณที่เหมาะสมก็ควรจะเลือกนะช่วงอายุที่ดาวพุธส่องสว่างและส่งเสริมดวงของคุณนะให้ดีที่สุดนะครับเป็นช่วงอายุที่เหมาะสมในการแต่งงานหรือว่าการตัดสินใจในเรื่องการมั่นหมายนะหรือว่าการใช้ชีวิตคู่กับใครสักคนนะครับนะช่วงอายุที่เหมาะสมกับการแต่งงานของคุณก็คือช่วงอายุ 18 ถึง 23 ปีนะครับอ้าวช่วงถัดมาช่วงไหนบ้างเขาบอกว่าช่วงอายุ 26 จนถึง30จนถึง 28 ปีนะครับอีกช่วงหนึ่งช่วงสุดท้ายเขาบอกว่าช่วงอายุ 32 จนถึง 36 ปีนะครับเป็นช่วงอายุที่ดาวพุธส่องสว่างมีโอกาสแต่งงานในช่วงนี้นะครับเขาบอกว่าดวงเนื้อคู่เนี่ยจะค่อนข้างส่งเสริมกันนะครับหากแต่งงานกันอยู่กันก่อนเนี่ยนะครับนะหรือว่าไม่ใช่ว่าเป็นช่วงอายุที่กล่าวมาข้างต้นนะครับเขาบอกว่าดาวพุธเนี่ยจะอ่อนกำลังนะและนะทำให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยมีโอกาสในเรื่องการใช้ชีวิตคู่และประสบปัญหากันบ่อยครั้งนะครับนะที่สำคัญเนี่ยการใช้ชีวิตคู่ก็อย่าลืมนะว่าเป็นศิลปะทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับนะผสมผสานกันอย่างลงตัวผู้หญิงนะที่เกิดวันศุกร์เนี่ยบางคนเนี่ยต้องแต่งงานมากกว่า1ครั้งเพราะดวงชะตาชีวิตคู่เนี่ยอาจจะล้มเหลวนะและต้องให้โอกาสตนเองนะครับในการเรียนรู้ประสบการณ์แล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่นะครับ จงจำไว้ว่าอย่าท้อแท้นะครับเพราะว่า เขาบอกว่าบางคนเนี่ยวันที่ฟ้าสดใสนะอาจจะต้องมีเมฆฝนเสียก่อนนะครับช่วงอายุที่ คนที่เกิดวันศุกร์เกิดเนี่ยนะครับมันก็นะมันก็ต้องลองดูกันต่อไปนะครับ <laughs> ว่า ชีวิตของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับก็ลองเอานะตำราโบราณไปศึกษาดูนะครับว่าเอ๊ะช่วงไหนเหมาะช่วงไหนไม่เหมาะนะครับอ้าวตามนั้นนะขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังคลิปครับผม